สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาถึงแล้ว
ลุง ตอนนี้เราอยู่ในงานอะไร
ไม่ได้ยิน
ตอนนี้เราอยู่ในงานอะไร
งาน Super Cub ครับ Make Me Racing ที่สนามพีระเซอร์กิต
ครับ วันนี้เราลงอะไรเราเอาอะไรมาลง
นี้เราเอา 320 CE ครับ
320 C มาลง
W124 เอามาขับเล่นกัน เดี๋ยวมาดูว่าบรรยากาศในสนามเป็นยังไง เดี๋ยวให้ลุงพาชมครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณแชมป์
สวัสดีครับพี่ครับ
ต้องให้คุณแชมป์แนะนำตัวก่อน
โอเคครับ ก็แชมป์Make Me Racing นะครับ ก็ เป็น Make Me Racing ก็คือเป็นเพ
ครับ
จที่ผมทำก็คือผมเป็นโปรโมเตอร์ในการที่จะจัด race
ต่อยมวย
ว่า Make Me Racing ก็เหมือนกับแบบว่าเราอยากจะทำให้คนนี้ คนนี้ คนนี้มีทักษะแล้วขับในสนามให้สนุก
อ๋อโอเค
ให้ปลอดภัย อันนี้ก็คืออย่างที่เห็นเนี่ยครับ
ครับ
ผมจะไม่ได้เน้นรถแข่งจ๋าๆ มี roll bar หรืออะไรแรงๆนะครับ ผมก็จะเน้นแบบ รถแต่งดีกว่า เราจะเรียกว่ารถแต่ง หรือ
รถแต่งก็ได้รถบ้าน
รถแต่งรถบ้าน
ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน
ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน เขาอยากมา meeting อยากมาสนุกเดี๋ยวช่วงบ่ายเดี๋ยวผมก็จะมีกิจกรรมจับ lucky draw มาละลายพฤติกรรมกัน ซึ่ง race อื่นๆเขาไม่มีกัน
อ๋อโอเค
เราพยายามอยากจะสร้างเขาเรียกว่าอะไรอะ community นะครับ
ครับ
community ของ Make Me Racing เพื่อ
ธรรมดาเนี่ยตัวงานเนี่ยจัดมากี่ครั้งนะครับ
ปีนี้เป็นปีที่ 4 แล้วครับ
เป็นปีที่ 4 แล้ว
เป็นปีที่ 4 หรือปีที่ 5 ผมจำไม่ได้ ปีละ 3 ครั้งครับ
ปีละ3 ครั้ง
ใช่ครับ
เว้นช่วงกันนานไหมครับ
จริงๆ ถ้าเกิดโดยปกติก็ประมาณ 2 เดือน
2 เดือนทีหนึ่ง
ใช่ครับ เพราะว่าอย่างรอบที่แล้วมันจะมีโควิดที่มันแบบ
ห่างนิดนึง
ต้องนิดนึงตรงนั้น
ครับ
นะครับ แต่ก็ผมจะจัดอยู่ในภายใต้งาน Super Cub อย่างเดียวนะครับ
อืม
ซึ่งก็จริง ๆ กลุ่มเป้าหมายผมก็คือมันไม่จำเป็นต้องมี roll bar เรามีรถบ้านรถแต่งอย่างเงี้ยก็สามารถมาแข่งได้แล้ว
ครับ อืม
มีความปลอดภัยก็คือเรามี belt เข็มขัดนิรภัย
ชุด safety หมวกกันน็อก
มี ชุด safety หมวกกันน็อก
ครับ
เท่านั้นพอละ
อ่ะแล้วถ้าอย่างนั้นปีนี้คุณแชมป์หมดหรือยังตัวงานมีอีกไหม
ปีนี้ยังมีอีกครับ ยังมีอีกครั้งหนึ่งครับ อีกอีเวนต์หนึ่งจะเป็นวันที่ 27 พฤษภาเอ้ยพฤศจิกา
27 พฤศจิกา
พยนะครับ
โอเค
ที่เดิมเลยครับ สนามพีระพัทยานี้
ที่นี้เลยอ๋อ
ครับผม
และถ้าใครสนใจอยากจะสมัครเข้ามาร่วมงานนะต้องทำไงบ้าง
กดเข้าไปที่เพจ Make Me Racing เลยครับ
อ่าฮะ
ตรงตัวเลยครับ Make MAKE ME มีแล้วก็ Racing
Racing
ใช่ครับผมว่าเป็นคนตอบเองได้เลยครับ
นะครับ แล้วก็ไปติดตามข่าวสารแล้วก็เปิดรับสมัครเมื่อไหร่
ใช่ครับ
ก็สมัครเข้ามาจะเป็นรุ่นไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่
ใช่ครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะดึงเข้าในกลุ่มไลน์เราก็จะบอกข่าวสารอะไรกันอยู่แล้วปกติ
คุณแชมป์ครับสำหรับคนที่อยากจะเข้าร่วมกับงาน Make Me Racing เนี่ย
ครับ
สิ่งที่เขาจะได้รับกลับไปมีอะไรบ้างครับ
วัตถุประสงค์ของ Make Me Racing อันดับแรกนะครับ 1ความสนุก
ความสนุก
สนองความสนุกละอันนี้มีให้อยู่แล้ว
ครับแทนที่จะไปอยู่บนถนนเรามาอยู่ในสนาม
ใช่ครับ
safety ความปลอดภัยครับ
ครับใช่ครับ
แล้วมีอะไรอีกครับ
2เราได้มิตรภาพได้เพื่อนกลับไปครับ
ได้ connection
ได้ connection ได้เพื่อนกลับไปทุกคนในกลุ่มผมจะนิสัยคล้ายๆกันเนี่ยแหละครับ
ครับ ครับ
ก็จะค่อนข้าง ไม่ค่อยปกติกันเท่าไหร่ นะครับก็เหมือนเจ้าของ
<laughs> ครับ
race เนี่ยแหละครับ
โอเค
โอเคอีกอย่างหนึ่งคือ จริงๆจริงๆผมเรียกว่าเป็นของแถมดีกว่าผมก็จะมีกิจกรรมเล่นสนุกสนาน race อื่นๆอาจจะไม่มีของกินแต่ของเรามีเราต้องดูแลให้อย่างดี
ที่นี่มีครับ ครับ สำหรับของผมนะผมว่าจริงๆมันมีเพิ่มอีกอย่างหนึ่งก็คือเกี่ยวในเรื่องของทักษะในการขับขี่ที่เพิ่มขึ้น
ครับ เราจะได้เพิ่มทักษะใช่ครับ
นะครับจะรู้จักรถตัวเองมากขึ้นนะครับใช้งานรถได้เต็มสมรรถนะมากขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเค
วิธีการควบคุมเราจะรู้จักรถตัวเองมากขึ้นอยู่แล้ว
โอเค
ในสนามเรียกว่า
ครับ
circuit
ได้ครับ
นะครับ
โอเคงั้นอยากให้คุณแชมป์ฝากอะไรถึงกับคนที่รับชมด้วยครับ
ครับก็ถ้าสนใจยังไงลองไปดูในไลฟ์สดของ Super Cub ก่อนนะครับแล้วถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาที่เพจ Make Me Racing ได้เลยครับก็แชมป์ยินดีตอบทุกคำถามครับ
ครับได้ทุกอย่างยกเว้นยืมตังค์
ยืมตังก็พอได้ครับแต่ช่วงนี้ผมก็ติดกับ
<laughs> เอาพูดแล้วนะมามัดมือชกแล้ว
โอเคครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับคุณแชมป์ครับครับ
ประมาณนี้ขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณมากเลยครับ
เห็นแล้วเห็นแล้ว ไงครับลุง
ร้อนครับ เครื่องก็ร้อน คนก็ร้อน เครื่อง overheat เดี๋ยวคนจะเป็นลมแพ้สำหรับสนามพีระนี่แตกต่างจากสนามอื่นที่เคยวิ่งมากครับ อันนี้รู้สึกใช้ความเร็วได้ วิ่งแบบใช้ความเร็วสูง แต่ละโค้งแต่อะไรค่อนข้างจะ ลุ้นมีลุ้น แล้วรถคันนี้คิดว่าเราเซ็ตกันแบบรถบ้านวิ่งนะ พอมาวิ่งสนามแบบนี้เห็นผลเลยว่า เวลาขึ้นนงขึ้นเนินขึ้นภูเขาเงี้ยออกจากโค้งแล้ว ไม่มีแรงวิ่งขึ้นสู้เขาได้คันอื่นเขาจะมีแรงบิดแรงอะไรที่สูงกว่า ประกอบกับเกียร์ออโต้ด้วย แล้วก็รถไม่สมบูรณ์ด้วย วิ่งวิ่งไปผมเห็นคอยสังเกตความร้อนตลอดนะความร้อนวิ่งกระดิกกระดิกกระดิกเท้าก็ถอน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 เบรกจนเบรกเฟดอันนี้เป็นถ้าเบรกเฟดบ้านรถบ้านเนาะแล้วเบรกย้ำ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 ตอนที่วิ่งเข้า pit เมื่อกี้เห็นนะควันขโมงล้อเลย ก็ กลับบ้านได้ <laughs> ถือว่ากลับบ้านได้ อันนี้เรากลุ่มเพจลุงกาลาดนะครับ วันนี้มาเจอกันที่พีระอีกแล้ว คุณเปากับคุณวาวนะครับ ครับ ขออนุญาตถามความรู้สึกหน่อยเมื่อกี้ไปวิ่งกันเป็นยังไงบ้างอ่ะคุณเปาก่อน
ก็สนุกดีครับ ครั้งแรกในพีระตื่นเต้นแล้วก็
ครับ
ตื่นเต้นกลัวๆแล้วก็มันดี
แต่ที่แน่ๆไม่รอผมคนที่หนึ่ง อ๋อนี่คนที่ไม่รอผมคนที่สองเชิญครับ คุณ
ครับ
วาวว่าไงบ้างครับ
ก็สนุกครับได้มีโอกาสลองลงมาวิ่ง circuit ครั้งแรกก็สนุกดีครับ
ครับ อันนี้คือเวลาจอดรถเนี่ยเอารถมาจอดโชว์หน้าให้ผมดู พอวิ่งลงสนามโชว์ท้ายให้ดูอย่างเดียว ไม่มีใครตอนแรกบอกจะรอจะรอ พอวิ่งไปได้ไปเลย ไม่มีใครรอทั้งนั้นเลย เก่งสวยๆนะครับ วิ่งวิ่งในสนามนี่สวยทั้งสองคันเลย นะครับผมเห็นมุมท้ายเต็มๆเลย <laughs> คุณวาว
ครับสวัสดีครับ
คุณวาวบอกจะรอผมไงตอนที่เราจะไปวิ่งอ่ะ แล้วคุณวาววิ่งหนีปิ้วปิ้วรถอะไรเนี่ยไม่รู้จักบอกเพื่อนๆหน่อย
รถซีตอง C4 VTS ครับ
ครับ มันคืออะไรนะ VTS คืออะไร เครื่องเทอร์โบ เครื่องอะไรยังไงครับ
VTS เป็นรุ่นพิเศษของยี่ห้อซีตองที่เป็นเกียร์ธรรมดาแล้วก็
ครับ
อัพเครื่องยนต์จากรถบ้านไปนิดนึงครับ
ครับผม บอกได้ไหมกี่แรงม้า
ร้อยประมาณ180ครับ
180 แรงม้าเกียร์ธรรมดา
ครับ
วิ่งจริงครับการันตีวิ่งตามมาเห็นเขาวิ่งขึ้นเนินเห็นเขาวิ่งแซงแรงบิดดีมากเลยนะ
มันจะดีช่วง
จังหวะเร่งแซง
รอบ
ครับ
5,000ถึง7,500ครับ
เราได้ใช้กับสนามนี้ไหม
ใช่ครับ
คืออยู่ใน power band พอดีใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
โอเคครับรถวิ่งดีดูฐานล้อดูเป็นตัวรถแบบ ฐานล้อทุกอย่างกระชับใช่ไหมรถมัน square ควบคุมง่ายใช่ไหมครับ
ครับ
เรื่องการขับขี่
ก็
นอกจากเรื่องเครื่องยนต์เรื่อง power band มาแล้วเนี่ยเจอรูปทรงรถแบบนี้ระหว่างสนามแบบนี้กับสนามอื่นๆที่เราเคยไปเป็นยังไงบ้างครับ
ยังไม่เคยไปสนามอื่นเลย <laughs> สนามแรก
โอ้นี่สนามแรกเหรอครับ
ครับก็แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ วิ่งแถวเชียงใหม่กรุงเทพบ่อยครับก็มันจะวิ่งดีบนเขาครับช่วงที่ลากรอบ
ครับ ครับผม
วิ่งความเร็วสูงๆบนเขาจะดี
เราเมื่อกี้ได้กี่เกียร์วิ่งอยู่กี่เกียร์4เกียร์
สี่เกียร์
ครับผม
สามเกียร์ครับ สองสองสามสี่
power band 2 3 4ยอดเยี่ยมครับดูแบบที่ขับตามนะเสถียรนะเบรกดีช่วงล่างดี
ครับ
power band ดี
ครับ
หล่อมากครับคันนี้ ครั้งที่แล้วเจอน้องวาวกันที่ไหนนะ
ที่ แรคาฮันเตอร์
ที่งานราคาฮันเตอร์วันนั้นไม่ได้เอาคันนี้ไป
ครับ ครับวันนั้นเอาซาฟไปครับ
ครับผมมีแต่รถแรงครับน้องวาว เดี๋ยวเพื่อนๆช่วยติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะไปเจาะรถคันอื่นของน้องวาวในโอกาสหน้า ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
<laughs> ครับผมขอบคุณครับ
จบงานแล้ว
ครับ ไงอ่ะ จบแล้ว
เหนื่อยแต่สนุกมากเลย
เหรออ่ะ
สนุกครับสนุกมากๆเวสเลคครับให้ยางมาทดสอบวิ่ง
วันนี้เราต้องขอขอบคุณใครบ้าง SA07
นี่
แล้วก็อีกอันนึง
NGK ครับผม หัวเทียน
เกี่ยวกับเรื่องหัวเทียน โอเค ก็งานนี้นะครับ โดยส่วนตัวลุงอยากแนะนำให้มาเที่ยวนะครับ หรือว่าลองมาทดสอบลองขับดู คุณจะรู้ว่ารถคุณเนี่ยทำอะไรได้มากแค่ไหน และ คุณจะเพิ่มทักษะในการขับขี่ได้มากขึ้นครับ และที่สำคัญมากๆที่สุดก็คือเกี่ยวกับเรื่องของ
ความปลอดภัยความปลอดภัย
ความปลอดภัย นะ ตรงนี้นะครับไม่ต้องไปซิ่ง ไม่ต้องไปแข่งบนท้องถนนนะครับ มาลองในสนามเนี่ย มีความปลอดภัยมากกว่านะครับ แล้วก็สบายใจมากกว่าไม่เดือดร้อนใครด้วยครับ
ครับเห็นด้วยครับยังไงมีโอกาสเรามาเจอกันตามสถานที่แบบนี้บ้างเนาะเดี๋ยวเราจัดอีเวนต์ชวนเพื่อนๆมาแบบนี้บ้าง
ได้ โอเค